เดินดีอืมช้ำเลยค่ะ
แมนจ้าขาเหลื่อนทึ่งซ้ำทึ่งเฮ็ดแหลเปื่อยๆอยู่
เนี่ยที่เห็นเห็นมืออันนี้คือช้ำก่อน เพราะว่าเอามือแบบ
อืม
จับ มันตกป้องไหมพี่น้องตกบันไดมันมืนมืนแล้วตกป้องไหม
ขาแหลเปื่อยๆอยู่
ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ ถ้าเกิดใครที่ไปดูเมื่อวานก็จะเห็นนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ เจ็บมาก แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ
เจ็บใจแต่ฟังเพลงอย่างบ่ได้ คนสวย
แต่มันก็ต้องแสดงต่อ คือจะลงไปเปลี่ยนชุดแล้วมีเวลาสามเพลงมันก็ต้องรีบ
ใช่
แล้วก็พอ พอเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเสร็จ คือถ้าอยู่อีกฝั่งแล้วก็ข้างข้างหน้าจะไม่รู้เลยว่าตกนะคะ จนในโจมกันขึ้นมากูเด้อเมื่อเช้าเมื่อเช้ารถตู้ฉันก็ยางแตกยางรั่วค่ะ
ไม่เห็นคอมเมนต์เลย
เอาไปเปลี่ยนแล้วล้อหน้า
ใช่ มอไซค์ไฟฟ้าฉันก็แบตหมด
เราก็ขับรถ safe แล้วนะครับ
แต่รถรถมัน safe อีหลีครับเพราะแต่ยางแตกปุ๊บมันมันก็แบบว่า มันก็เอ่อ
เลยขอมาเบิ่ง
ความเร่งมันก็ซาลงซาลงเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วมันก็แจ้งเตือนเรา
รถลุกยางแตก
ตอนนี้รอประกันอยู่ครับ แล้วแต่แต่ว่าผมเสียผมไปก่อนแล้วอาร์ตอยู่กับรถ จะให้อาร์ตอยู่กับรถ
แกงูแบบนี้
อาร์ตมีใบขับขี่มันบ่
นี่คุณน่ะไอ้เบิ้ง
หืม
เนี่ย
เออป้าไอ้คือ
คือจังมันบ่แม่นอย่างอันปีอันปีเดียวนี่
นั่นแหละ พี่รถพี่เพิ่งซื้อเด้แต่ว่ามันคือแตกขนาดนี้
เบิ้งแน่ คุณน่ะ พี่น้องเบิ้งเบิ้งเด้อ
อืม
<laughs> คือจังมีคนมาปาดนี่คุณน่ะอุ้ย
ว่าสิบ่ไลฟ์สดเด้นี่
ปาดมีคนมาปาดยางไว้เนาะเบิ้งคือจังยางเก่าแหม
อืม
คือว่าแต่ว่าน้องมันพาเข้าไปหา
มันพาหาเงิน
หาเงิน หาค้าขาย